สวัสดีครับมาพบผมช่อง PhaiZaRacing นะครับก็วันนี้เป็น วันอากาศดีๆอีกวันหนึ่งนะครับ ขับรถไปทำงานนะครับ ก็การจราจรก็ไปได้เรื่อยๆนะครับไม่เป็นอุปสรรคกับมอเตอร์ไซค์ครับแต่ถ้าเอารถยนต์มาเนี่ยมีทำงานสายแน่นอนครับ ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างทางที่ผมขับไปเนี่ยผมก็ไปเรื่อยๆผมไม่ได้เร่งรีบอะไรมากเพราะว่า ยังไงก็ไปทำงานไม่น่าจะสายนะครับ เพราะว่าออกแต่เช้าแล้วก็ระยะทางไปถึงที่ทำงานนี่ก็ อีกไม่ไกลมากเดี๋ยวก็จะถึงแล้วนะครับ
ระหว่างนั้นผมก็เห็นสายตาคู่หนึ่งนะครับ จับจ้องมองมาทางผมนะครับ ซึ่งอาจจะ มองมาทางรถว่าเฮ้ย รถอะไรวะทำไมมันหลองเลย มาดูกันนะครับว่าสายตาคู่นั้นจะมองยังไงนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆเจอผมก็บีบแตรทักทายกันได้นะครับ มิตรภาพร่วมทางครับผม ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง PhaiZaRacing ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ